เป็นคนที่มีพรสวรรค์อันสูงส่งนะครับมีความตั้งใจนะครับที่จะสรรสร้าง ความสุขให้กับพี่น้องเรานะครับโอกาสหน้า ไม่แน่นะอาจจะได้เป็นสสสักสมัยหนึ่งก็ได้นะครับไม่แน่ไม่แน่ พี่น้องที่เคารพครับนะครับวันนี้เป็นที่น่า เสียใจนะครับกับเวลาอันน้อยนิดนะครับโอกาสหน้าดาก้าบอกว่าถ้ามีโอกาสก็น่าจะยาวกว่านี้นะครับ แต่ในเวลาอันน้อยนิดผมก็เชื่อว่าพี่น้องคงจะมีความสุขนะครับอย่างมากๆเลยนะครับ เมื่อกี้จะให้เจ้าภาพคุยนะครับคุณ พ่อของนาคนะครับท่าน ทองบนนะท่านบอกว่าไม่คุยนะมอบให้ พี่คุยเลยนะครับ ก็ขออนุญาตนะครับคุยแทนเจ้าภาพนะครับว่า เนื่องในโอกาสวันสำคัญนะครับของครอบครัว ทองบนสมศรีนะครับ ซึ่งได้จัดงานอุปสมบทให้กับ คุณวัชรินทร์ซึ่งเป็นลูกชายในวันนี้นะครับ เราเริ่มต้นมาโดยเฉพาะเรื่องการแสดงนะครับมาตั้งแต่เช้า นะบัดนี้ก็คงจะได้เวลาอันสมควรนะครับ กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นแขกบ้านใกล้บ้านไกลนะครับแขกต่างจังหวัดก็หลายท่านนะครับทั้งที่มีภารกิจมีภาระงานมากมายแต่ท่านก็ยังให้ความเมตตาให้ความสงสารกับครอบครัวของ คุณทองบุญคุณสมศรีนะครับซึ่งเป็นเจ้าภาพหลักในการจัดงานครั้งนี้นะครับ เจ้าภาพบอกว่าถ้ามีอะไรขาดตกบกพร่องก็ต้องกราบขออภัยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการต้อนรับเรื่องอาหารการกินนะครับ ก็ต้องกราบขออภัยนะครับเป็นอย่างสูง และก็เชิญชวนนะครับเรียนเชิญท่านที่เคารพ พรุ่งนี้นะครับนะพรุ่งนี้เราจะ แห่นาคนะครับไป อุปสมบทที่วัดบ้านพรหมเทพนะครับ ทางเจ้าภาพขอกราบเรียนเชิญทุกๆท่านนะครับ นะท่านใดที่ ว่างนะครับมีภารกิจ ก็ไม่เป็นไรนะครับเอาเชิญชวนพี่น้องที่ว่างก็แล้วกันนะครับ พรุ่งนี้เริ่มตั้งแต่ทานข้าวเช้าเสร็จนะครับมาทานที่บ้านเจ้าภาพนี่แหละ แล้วเราก็จะร่วมขบวนแห่นะครับ